ถ้าดูเนี่ยโอกาสแท้แทบไม่มีเลยเพราะอะไรรู้ไหมทองแดงมีหกเหรียญ
อืม
หกเหรียญในเมืองไทย
เหรอ
กันเป็นล้าน
อืม
พวกนี้ดูไม่ยากเดี๋ยวสอนดูเลย
ครับ อาจารย์เปิดเมื่อไหร่อีกอะ
ก็ยี่ห้าไงยี่ห้าพฤษภาเนี่ยมาดิ
เท่าไหร่
สามพัน
กี่วัน
เช้าถึงเย็น
ที่ไหน
เนี่ยริสมัน ราหูตัวที่สามเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย
ครับ
ที่แขนมันสองข้างนี้ใช่ไหมข้างล่างจะเป็นเส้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 นขนแมวเนี่ยขีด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 ทุกบล็อก
อืม
ข้างหน้าเนี่ยลำแขนเนี่ย
อืม
จะเป็นขนแมว เกไม่มี แท้จ่ายตังค์ได้เลย
เท่าไหร่รุ่นเนี้ย
นี่เหรอ ถ้าทองแดงก็ประมาณล้านกว่าสองล้าน
อืม
เงินก็น่าจะอยู่ สามล้านกว่า
อืม
ถ้าเป็นนวะช่วงนี้นะอยู่ว่าสามแสนแต่ถ้าลายลายนะก็ห้าหกแสนไป
อืม
มันมันเล่นหลายเวอร์ชัน
ครับ